ครับ นี่ก็ได้มากองเขา อยู่แถวหมู่บ้านใกล้ๆ แถวใกล้อบต ใกล้หมู่บ้านครับ คือเก่าแล้วครับเหมือนเดิมแล้วครับต้องเอาผามายิงเอา ตอนนี้เพิ่นตัดอ้อยออกเบิดแล้ว อัน พอดีผมมาสำรวจได้แถวละแวกใกล้หมู่บ้าน เดี๋ยวผมมาลองมึง อัน สถานที่หมายไม่นี่เนาะครับผมเอาพอกันมือแรงครับ ครับ นี่ ก็ได้หนึ่งแต้มครับ สดๆเลยนี่ ดินเดาๆเดาๆนี่ ลูกดอกเหมือนเดิมครับ นี่ ผาทำงานแล้วครับผา ผาผมทำงานแล้ว สั้นตอกออกมาเมื่อกี้นี่ นี่ครับตอก แล้วเมื่อกี้ก็ได้เรื่องครับ <laughs> ได้เรื่องเพราะอย่างนั้นดิ คุบไปถึก กัดมือผมพอดีครับนี่นิ้วก้อยเนี่ยเห็นไหม <laughs> นี่ก็ใบอ้อยครับบาดมือ ยิงอยู่ใกล้นะครับ สั้นตอกออกมา ตอกกับผลิตเองเนี่ย <laughs> ไปเห็นมันงามๆคือกระจกมันบ่งาม นี่ครับผม นี่ครับ ท่านผู้ชมครับ ได้หนึ่งแต้มแล้ว โอ้ ไป โอ้เสียบมือ ไปพี่น้อง อันนี้ผมกองเขาไม่ได้เข่าครับ อันนี้หัวจากกองเขาแต่ว่าอันผมสั้นตัวเอา อันนี้ก็เดือนแจ้งเด้อพี่น้องเด้อพุ่น พุ่น เดือนแจ้งเดือนแจ้ง ปิดไฟไปมันเห็นตัวคนหมดละ ยี่มันเข่า มองนี่มันมีคนมาสั้นตัวครับ มันก็เลย รู้สึกว่า จะเข่าง่ายอยู่ เอาพี่น้องไปทั้งพุ่นอีกรอบนึง อีกแต้มนึงนะครับพี่น้อง อีกแต้มนึงนะครับ นี่ละ โอ้ เอาภาพเบอร์ไว้ก่อน อีกแต้มนึงครับโอ้ เอา แต้มนึงครับอีกแต้มนึงแล้ว โอ้ บักเงี้ยกัน โอ้ อีกแต้มนึงนะครับผม เอาไป อีกรอบนึง โอ้อีกแต้มนึงครับพี่น้อง อีกแต้มครับโอ้บักเงี้ยเลยผม เอา เอานี่ละบักเงี้ยเลย เออตัวไปสี่แต้มครับ นี่ละ จะสั่นตอกเลยครับบ่ได้ กวางเขาบ่บ่เขาจักกวาง <laughs> นี่ครับนอนเฝ้าไปครัว <laughs> พอดีกันนี่ นี่แหละ พ่อหมายพอดี หมายตัดอ้อยไหม ไปครับยืนเศร้าพ่อกันไหม